สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟาเด็กเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้มาเล่นเกมดาบนะครับผมนะก็เป็นเกมดาบเนาะครับเนาะมาทุน 30,000 เดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่แบบ400เลยแล้วกันนะครับผมนะ เถอะบัว80 รอบยาวๆตั้งไปครับผม เอาอันนี้ก็เป็น EP ที่ 8 แล้วนะครับผมนะก็อยู่ในคอนเทนต์นะครับเล่นทุกเกมในค่าย PG นะครับเนาะอ่ะเป็น EP ที่ 8 แล้วนะครับผมนะ สำหรับเกมดาบนะครับเกมนี้นะครับผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับผมนะ จะได้เล่นมือนี้ละนะครับผม <laughs> ไม่เคยจับเลยนะครับผมนะ เอาตรงๆคือไม่เคยเล่นเลยนะครับเกมเนี้ย เกมนี้มันแตกดีไหมนะครับผมนะก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับผม ก็น่าจะมีคนเล่นอยู่มั้งนะครับผมนะเกมนี้เนาะ มันยังไงนะครับผมมา2,000 ตอนนี้ทุนเขาก็ลดลงหลายเติบอยู่นะครับผมโมเมนต์ลดหน่อยๆได้พี่น้องลดลงหลายเติบอยู่ได้นะครับผมนะ เรียกว่าดูดนะครับผม <laughs> โอ้ยเป็นตาแตกง่ายบ่เนาะเกมนี้นะครับผมนะเบิ่งจากสถานการณ์แรงลมอุณหภูมิความชื้นแล้วนะครับผม เอาลีมาจังหวะนี้ได้อะไรนะครับผมนะ ได้หินพี่น้องได้800นะครับผมอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมนะแล้วตุ่มหมุนทางถึงมันเฮ็ดอย่างได้นั่น <laughs> โอ้ยเบิ่งทรงที่แตกยากอยู่ดอกครับพี่น้องเอ้ย เป็นตาแตกยากอยู่ดอกนะครับผมนะ เฮ้ยหัวใจหัวใจเฮ้ยบางนี่พี่น้องเอฟกิ๊กกระเปิบเฮ้ยบางนี่ก็เมกาไปหนึ่งเทนะครับแตกมือเสยนะครับผมเอ้า แม่ <laughs> อ๋อมันแตกอย่างนี้นี่เองนะครับผมนะ ก็ช่วงนี้เจ็บคอนะครับผมนะพูดเยอะไม่ได้นะครับผมเจ็บคอนะครับ เอาได้แมว3ตัวลีมาได้อะไรนะครับผมนะจังหวะนี้ หินเสียอะไรเอ่ยเอ้ยเอ้ยบางนี่ก็เอฟเพียกระเปิบเอาบางนี่ก็รางวัลก้อนโตอีกนะครับผมนะเฮ้ยเอาเรื่องนะครับผม อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมนะ โอ้ได้สัญลักษณ์ กากพี่น้อง ทำไมมันเข้าโบนัสจังไหนวะ เอาได้ดาบเราเฮ็ดหยังตัวบัดนี้เข้าโบนัสแล้วติ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับมันให้เขาปัดติอ่ะปัดสนะนะครับผม คูณอะไรนะครับจังหวะนี้ขอคูณสวยๆงามๆคูณร้อยนั่นนะคูณร้อยนั่นนะว้ายคูณร้อยไต่เอฟเกี่ยวกับเพิ่มเฮ้ยบังนี่พี่น้องเอาบ้างนี่ก็40,000เน้นๆเลยนะครับผมนะร้อยเท่าแตกเสยนะครับผม ทำได้สิ <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ยมันครบ80รอบไปเลยเนาะครับเนาะเฮ้ยแตกเสยนะครับผมนะกับเกมดาบนะครับ เอาเรื่องนะครับผม <laughs> ได้เรื่องเลยนะครับผมนะ คูณร้อยแตกเสยวะดิไหม เฮ้ยเอาเรื่อง เอาโอเคนะครับผมนะก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับก็ครบ80รอบแล้วนะครับเนาะเอาก็ทุน30,000นะครับผมนะก็แตกมา65,000นะครับเนาะก็ประมาณนี้นี่เองนะครับผมนะสำหรับเกมดาบนะครับเนาะเกมที่ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับผม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเขาไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่านะครับผมพี่น้องเอ้ยแตกแล้วก็ไป เอาข้ามุย